สบายดีสบายดีเมื่อทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องรจนาล้องสารแล้วก็น้องลี่สาวลาวล้องสารเนาะทุกคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะในคลิปอ่า
สบายดี
เออเนาะ
Reaction
<laughs> ลืม <laughs> ในคลิป reaction เนาะเป็นคลิปที่สองที่เฮามา reaction เนาะในช่องน้องรจนาล้องสารคลิปนี้ก็จะพาทุกคนมาดูในอ่าประเทศไทยเนาะว่ามีอีหยังแด่ที่ติดอันดับโลกต้นๆเนาะว่ามีอีหยังแด่เนาะมื้อนี้เฮาสองคนก็จะมา reaction นะคะก็
แม่น
มาลุ้นๆนำกันว่าที่น่าตื่นตาตื่นใจส่ำใดเนาะคลิปนี้ก็ได้เผยแพร่มาประมาณ ห้าหกเดือนก่อนเนาะก็น้องรถก็ก็จะเอามา reaction ให้พี่ๆดูน้องรถก็จะเบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะแล้วก็มีประสบการณ์อันของประเทศไทยได้ว่ามีอีหยังได้เป็นจังใดได้เนาะเขาก็มีความรู้เพิ่มเติมเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งพร้อมๆกันเลยนะคะ ทุกคนว่าสิตื่นตาตื่นใจสิอึ้งส่ำใดเนาะเพราะว่าสองคนเฮาก็บ่ค่อยฮู้เนาะเพราะว่าเฮาก็บ่เคยได้ไปเที่ยวหั้นนะมาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ
ประเทศไทยของเรามีอะไรติดอันดับต้นๆของโลกบ้าง และวันนี้ผมก็ได้ไปศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลมา ได้พบว่ามีหลายอย่างที่น่าตกใจมาก มีทั้งด้านดี ด้านแย่ และด้านแปลกๆ โดยวันนี้ผมจะมาสรุปทั้ง ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ผมพอจะหามาได้ มาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ โดยผมจะเลือกสิ่งที่ประเทศไทยติดหนึ่งในสิบอันดับแรกของโลกเท่านั้น เอาล่ะ เรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลย
ก่อนอื่นเมิดก่อนที่เข้าไปเบิ่งคลิปนี้ก็ถ้าพวกเราเว้าอีหยังผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยมายังคลิปนี้ด้วยเด้อเนาะถ้าพี่ๆมีคำแนะนำอันใดที่จะบอกเราสองคนก็สามารถคอมเมนต์ได้เนาะแล้วจะนำไปปรับปรุงเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งเสาเอ็ดข้อกันเลยนะคะ
ถ้าถามถึงสะพานที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ทุกคนคงจะนึกถึงถนนเลียบชายฝั่งชลบุรีที่มีความยาวรวม เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด กิโลเมตร แต่จริงๆแล้วถ้าถามถึงสะพานที่ยาวที่สุดในโลก สะพานนั้นคือทางด่วนบางนาหรือบางนาเอ็กเพรสเวย์ที่มีความยาวมากกว่า ห้าสิบสามจุดเก้า กิโลเมตร และได้รับการบันทึกว่าเป็นสะพานถนนที่ยาวที่สุดในโลกในปี สองพัน ถึง สองพันสี่ จาก Guinness World Record แต่ปัจจุบันสะพานแห่งนี้ได้ตกไปอยู่ที่อันดับที่เจ็ด โดยเสียแชมป์ให้กับประเทศจีน ฮ่องกง และไต้หวันนั่นเอง สอง หลายๆคนที่เดินทางไปแถวแยกเกียรติกาย ก็คงสงสัยว่าเขากำลังก่อสร้างอะไรกันอยู่ ห้างสรรพสินค้าหรือวัดกันแน่ แต่จริงๆแล้วมันคืออาคารรัฐสภาแห่งใหม่ โดยมีชื่อว่าสัปปยสภาสถาน หมายถึง สภาที่มีความสงบ ร่มเย็น สบาย โดยสภาแห่งนี้มีความสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดห้าหก เมตร มีพื้นที่อาคารมากถึง สี่แสนสองหมื่นสี่พัน ตารางเมตร แต่เมื่อสร้างเสร็จจะกลายเป็นอาคารรัฐสภาที่ใหญ่ที่สุดในโลก แทนรัฐสภาแห่งโรมาเนียทันที และด้วยงบก่อสร้างอาคารสูงถึง สองหมื่ สองพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท ทำให้อาคารแห่งนี้เป็นหนึ่งในสิ่งปลูกสร้างที่แพงที่สุดในประเทศไทยด้วยเช่นกัน สาม ถ้าให้ทุกคนลองนึกถึงว่าอาคารอะไรใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และใหญ่กว่าอาคารรัฐสภา ทุกคนคงนึกถึงอาคารผู้โดยสารสนามบินสุวรรณภูมิ ที่มีความใหญ่ถึง ห้าแสนหกหมื่นสามพัน ตารางเมตร แต่ไม่ใช่ครับ อาคารนั้นคือเซ็นทรัลเวิลด์ โดยรวมพื้นที่ส่วนของโรงแรม อาคารสำนักงานแล้ว จะมีพื้นที่มากถึง แปดแสนห้าหมื่น ตารางเมตร หรือใหญ่กว่าอาคารรัฐสภาเกือบถึง สอง เท่า และเป็นอาคารที่มีพื้นที่ต่อชั้นมากเป็นอันดับที่ สี่ ของโลก บอกได้เลย สอง คำว่าใหญ่และลงบ่อยมาก สี่ และ
ป้าทุกคนใหญ่แหงเนาะใหญ่ฮอตสองเท่าพู้นนะเซ็นทรัลนี่เป็นห้างที่ดังที่สุดเลยทุกคนอยู่คนลาวเขาก็ฮู้จักเนาะเดี๋ยวไปโต้กันเลยทุกคน
ท่านคงทราบดีว่ากรุงเทพคือหนึ่งในสุดยอดมหานครของโลกที่มีสิ่งปลูกสร้างใหญ่โตและมีตึกสูงกว่าฟ้ามากมาย นั่นทำให้กรุงเทพมหานครมีตึกสูงเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร มากเป็นอันดับที่ เจ็ด ของโลก โดยมีทั้งหมดมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ตึก และอัตราการเติบโตของตึกในกรุงเทพมหานครก็เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณทุกปีด้วยเช่นกัน ห้า ไทยถือเป็นประเทศที่เหมาะสมในการเริ่มต้นธุรกิจมากที่สุดในโลก โดยการเริ่มต้นทำธุรกิจในไทยใช้เวลาเพียง หก วันกับอีก ห้า ขั้นตอนที่ไม่ซับซ้อน และยังมีค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมที่ต่ำกว่าประเทศอื่นๆ ไม่แปลกที่กรุงเทพเราจะมีตึกสูงผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ด หก เป็นประเทศที่น่าสนใจไปเรียนต่อมากที่สุดเป็นอันดับ สาม ของโลก โดยผลสำรวจนี้ไทยถือเป็นหนึ่งในประเทศเดียวในเอเชียที่ติดท็อป สิบ โดยเหตุผลส่วนใหญ่มองว่าการศึกษาต่อไทยนั้นมีค่าใช้จ่ายต่ำกว่าประเทศอื่นๆเป็นอย่างมาก ทั้งค่าครองชีพ ค่าเล่าเรียน และคุณภาพการศึกษาอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน เจ็ด เมื่อพูดถึงค่าครองชีพแล้ว สิ่งที่ทำให้ไทยเหนือกว่าประเทศอื่นเป็นอย่างมากคือ ในประเทศไทยมีราคายาถูกกว่าราคาเฉลี่ยของโลกถึง เก้าสิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ไทยคือประเทศที่มีราคายาราคาถูกที่สุดในโลก ซึ่งผมหมายถึงยารักษาโรคอะนะ แปด ระบบสุขภาพที่ดีที่สุดอันดับ หก ของโลก โดยปัจจัยหลักมาจากการที่คนไทยส่วนใหญ่สามารถเข้าถึงการรักษาที่มีคุณภาพได้ในราคาที่ต่ำ และบุคลากรด้านสาธารณสุขที่มีคุณภาพ เก้า จากข้อมูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่าไทยส่งออกข้าวถึง ห้าจุดเจ็ดสอง ล้านตัน และกลายเป็นประเทศที่ส่งออกข้าวมากที่สุดอันดับ สาม ของโลก โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไทยผลิตข้าวได้ถึง สามสิบสอง ล้านตัน แบ่งเป็นข้าวนาปี ยี่สิบสี่จุดสาม ล้านตัน ข้าวนาปรัง เจ็ดจุดเจ็ด ล้านตัน ถึงจะเสียแชมป์ให้กับอินเดียและเวียดนาม ยังไงข้าวหอมมะลิไทยก็ยังเป็นข้าวที่อร่อยที่สุดในโลกอยู่ดี สิบ ไทยอันดับหนึ่งอินเทอร์เน็ตบ้านที่แรงที่สุดในโลกในปี สองพันยี่สิบ สามร้อยแปด เมกะบิต per second ซึ่งไม่แปลกใจที่อินเทอร์เน็ตบ้านไทยจะเร็วแรงได้ขนาดนี้ โดยปัจจัยหลักๆมาจากการแข่งขันของสามเจ้าตลาดกันอย่างบ้าคลั่ง อีกทั้งการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตของคนไทยที่เพิ่มมากขึ้น ขณะที่อินเทอร์เน็ตมือถือไทยความเร็วอยู่อันดับที่ สามสิบสาม ของโลก มีความเร็วเฉลี่ยในการดาวน์โหลดที่ ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะบิต per second ซึ่งถือว่ายังห่างจากเน็ตบ้านอยู่ สิบเอ็ด
ป้าทุกคนแห่งที่สุด
แม่
<laughs>
ติดอันดับหนึ่งของโลกบ่ฮู้ว่าสิแหงได้ส่ำใดเนาะโอ
ซ้ำใด สุดยอด้เลย
แบ่งมาเฮือนเฮาเด้
<laughs> ป้าถือว่าสุดยอดทุกคน
แม่น
ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องไปลองเนาะ
คนไทยใช้อินเทอร์เน็ตต่อวันนานเป็นอันดับ ห้า ของโลก โดยเฉลี่ยอยู่ที่ เก้า ชั่วโมง หนึ่ง นาที โดยอันดับที่ หนึ่ง คือประเทศฟิลิปปินส์อยู่ที่ เก้า ชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีต่อวัน ซึ่งเวลาห่างกันไม่มาก เรียกได้ว่านี่คือปัจจัยที่ ห้า ของคนไทยเลยก็ว่าได้ สิบสอง คนไทยเล่นเกมคอนโซลเฉลี่ยนานที่สุดในโลก หนึ่งจุดสี่สาม ชั่วโมงต่อวัน สิบสาม คนไทยใช้มือถือช้อปปิ้งออนไลน์มากเป็นอันดับ สอง ของโลก สิบสี่ คนไทยใช้เวลาในเว็บ Pornhub มากที่สุดในโลก โดยเวลาเฉลี่ยคือ สิบเอ็ด นาที ยี่สิบเอ็ด วินาที และในอนาคตอาจจะไม่มีประเทศไทยติดอันดับนี้แล้ว เพราะกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้ทำการบล็อกเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สิบห้า กรุงเทพคือเมืองที่มีนักท่องเที่ยวมาเยือนมากที่สุดในโลก ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำนวนมากถึง ยี่สิบสาม ล้านคน โดยคนกลุ่มหลักที่มาเยือนกรุงเทพมหานคร คือชาวจีนแผ่นดินใหญ่ด้วยอัตรา สามสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ตามด้วยชาวญี่ปุ่นที่อัตรา เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ชาวเกาหลีใต้ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากจำนวนทั้งหมด และทำให้ไทยมีรายได้จากการท่องเที่ยวเป็นอันดับ สี่ ของโลก สิบหก ประเทศไทยมีวันหยุดราชการมากที่สุดเป็นอันดับ เจ็ด ของโลก โดยมีวันหยุดราชการทั้งหมด ยี่สิบเก้า วัน เท่าเขตปกครองพิเศษมาเก๊า หลังจากที่ฟังเรื่องดีๆมาเยอะแล้ว มาฟังเรื่องแย่ๆกันบ้างครับ บอกเลยว่าไทยเราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน สิบเจ็ด ไทยเป็นประเทศที่สร้างขยะพลาสติกต่อประชากรมากเป็นอันดับ ห้า ของโลก โดยเฉลี่ยต่อคนอยู่ที่ เจ็ดสิบ กิโลกรัมต่อปี ถ้าอยากให้เห็นภาพว่าเยอะแค่ไหน ลองเอา เจ็ดสิบ กิโลกรัมคูณด้วยประชากรทั้งหมดในประเทศไทย นั่นคือน้ำหนักขยะที่เราสร้างกันต่อปี ซึ่งสูงที่สุดในอาเซียนด้วยกันเสียอีก
อืม
สิบแปด ประเทศที่ค่ารถไฟฟ้าแพงที่สุดในโลก ประเทศไทยมีค่ารถไฟฟ้าแพงที่สุดในโลก เฉลี่ยราคาต่อกิโลเมตรแซงประเทศอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนในด้านค่าโดยสารเมื่อเทียบกับค่าแรงขั้นต่ำ ประเทศไทยแพงกว่าประเทศอื่นแบบขาดลอย และมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นเรื่อยๆทุกปี สิบเก้า ประเทศไทยคือประเทศที่ตายจากอุบัติเหตุมากที่สุดเป็นอันดับสองของโลก โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีคนตายจากอุบัติเหตุถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ราย และบาดเจ็บมากถึง หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ราย ฟังไม่ผิดหรอกครับ บาดเจ็บ หนึ่งล้านคนในหนึ่งปี และทุกๆวันเฉลี่ยจะมีคนตาย สี่สิบสาม คนต่อวัน และบาดเจ็บกว่า สองพันเจ็ดร้อย คนต่อวัน ส่วนเมืองที่มีคนตายมากที่สุดคือกรุงเทพมหานคร โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีคนตายแค่ในกรุงเทพจังหวัดเดียว สูงถึง เก้าร้อยยี่สิบสี่ ราย บาดเจ็บอีกกว่าแสนรายต่อปี และเมื่อเทียบกับเมืองออสโล เมืองหลวงของประเทศนอร์เวย์ ถือเป็นเมืองที่เป็นมิตรกับผู้ใช้ถนนมากที่สุดในโลก มีคนตายจากอุบัติเหตุบนถนนเพียง หนึ่งรายต่อปีจากเหตุขับรถพุ่งชนรั้ว
อืม
มื้อเดียวมื้อ
ยี่สิบ ตาย
ปีหนึ่งต่อคนเดียว
ป้าทุกคนถือว่าอยู่ประเทศไทยก็ติดอันดับโลกอันดับหนึ่งเนาะเป็นอันดับเรื่องเกิดอุบัติเหตุก็ย้อนว่ามีแบบเป็นเมืองที่ใหญ่แล้วก็มีผู้คนอยู่หลายมันก็เลยเกิดปัญหานี้เนาะแต่ว่าก็ถือว่าปีนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิได้เท่าใดแล้วเนาะเพราะว่าตัวนี้ก็ห้าหกเดือนก่อนละ
คงคงเคยได้ยินว่ากรุงเทพคือเมืองที่รถติดที่สุดในโลก แต่ปัจจุบันกรุงเทพอยู่ที่อันดับที่ สิบ ของโลก โดยเฉลี่ยจะเสียเวลาบนท้องถนนตลอดทั้งปีอยู่ที่ เจ็ด วันกับอีก สิบเอ็ด ชั่วโมง ฟังดูเวลาอาจจะดีขึ้นกว่าเก่าไม่มาก ใช่แล้วครับ ที่อันดับหลุดมาอยู่ที่อันดับที่ สิบ เพราะหลายประเทศรถติดแซงเราไปแล้วนั่นเอง แต่เวลาเราแทบจะไม่ลดลงเลย ยี่สิบเอ็ด ไทยอันดับที่ สี่ ของโลกที่มีรัฐประหารมากที่สุดในโลกทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ครั้ง แบ่งเป็นรัฐประหารสำเร็จ สิบสาม ครั้ง และไม่สำเร็จ แปด ครั้ง ก็จบกันไปแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าประเทศไทยถือว่ามาครบด้านดีด้านแย่และด้านแปลกๆ อันไหนดีก็ชื่นชม อันไหนไม่ดีก็ช่วยกันผลักดันพัฒนาต่อไปครับ
ก็จบไปแล้วเนาะทุกคน ที่เราเอามา
เรียกซ้ำ
reaction เนาะทุกคน ถ้าอันใดที่เราบ่ฮู้หรือว่าบ่ฮู้ชัดเจนก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เนาะเพราะว่าอันนี้เราก็ หากก็ฮู้ความรู้ใหม่ๆเนาะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ เป็นจังไดอันใดอึ้งที่สุด
อันที่อึ้งที่สุดว่ะ
อืม
อันที่อึ้งที่สุดก็คืออินเทอร์เน็ต
<laughs> เออเนาะอันดับหนึ่งแห่งที่สุดเนาะทุกคน
แฮงที่สุดในโลกนะคิดเบิ่ง
อืม แต่น้องรถมัก อ่า เรื่องโรงพยาบาลแล้วก็เรื่องโรงเรียนเนาะ ซึ่งแล้วก็ เรื่องอ่านักท่องเที่ยว เพราะว่าประเทศไทยนี่เป็นบ่อนที่แบบน่าไปเที่ยว คือกรุงเทพที่นักท่องเที่ยวมักไปที่สุดเพราะมันเป็นเมืองหลวงค่ะนะทุกคน น้องรถก็ยังอยากไปเนาะ แล้วก็โรงพยาบาลที่คนลาวก็มักไปเนาะมักไปใช้บริการเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสุดยอดเนาะ น้องรถก็เคยไปเนาะ
แม่น
แล้วก็ โรงเรียนเนาะโรงเรียนนี่ถือว่าทุกคนก็อยากไปเรียนในประเทศไทยเพราะว่ามันเออคุณภาพก็เออโอเคเนาะแล้วก็เรื่องค่าเรียนก็ถูกสินะถูกกว่าประเทศอื่น
อืม
แล้วก็หลายๆเรื่องแหละ ก็คือคนลาวมักไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยนั่นแหละเนาะทุกคนก็ประมาณนี้แหละเนาะก็คือว่าติดอันดับโลกก็คือว่าสุดยอดแล้วเนาะทุกคน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยมายังคลิปนี้ด้วยเด้อแล้วก็คอมเมนต์บอกน้องรถเด้อเนาะว่าต้องให้ปรับปรุงบ่อนใดก็สามารถบอกแนะนำกันได้เนาะคลิปนี้น้องรถกับน้องลี่ก็ขอขอบใจแม่นไผเข้ามาเบิ่งคลิปนี้เนาะต้องขอขอบใจแล้วก็ลากันไปด้วย คลิปนี้เนาะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย
<laughs> โอเคเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย